การจองสลาก ธกส ชุดเกษตรมั่นคง สี่ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลูกค้าที่มีสิทธิ์จองนะคะ จะต้องเป็นลูกค้าที่มีอาชีพเกษตรกร หรือลูกค้าผู้ฝากสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคง สาม ที่ครบกำหนด ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นนะคะ การจองจะเป็นการจองออนไลน์นะคะ จองผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ เมื่อจองสำเร็จแล้วนะคะ ออกจากเว็บไซต์นะคะ มาที่แอปพลิเคชัน ธกส A Mobile หรือ ธกส A Mobile Plus นะคะ เพื่อทำการยืนยันการจอง ถ้าไม่ยืนยันการจองก็ถือว่าการจองนั้นไม่สำเร็จนะคะ ระบบก็จะไม่หักบัญชีของท่าน ที่สำคัญนะคะ ต้องนำเงินเข้าบัญชีเงินฝากของท่าน เพื่อเตรียมรอหักบัญชีนะคะ ให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนเวลา สามทุ่มนะคะ ระบบจะหักบัญชีของท่านเพื่อออกสลากอัตโนมัตินะคะ ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะ สำหรับลูกค้านะคะ กลุ่มนี้ที่จองไม่สำเร็จนะคะ คือจองผ่านเว็บไซต์ แต่ไม่ได้ไปยืนยันการจองที่แอปพลิเคชัน ธกส A Mobile หรือแอปพลิเคชัน ธกส A Mobile Plus นะคะ ก็จะทำอย่างไร ก็ให้ ลูกค้ากลุ่มนี้เข้ามาฝากด้วยตัวเองนะคะ ที่ธกสสาขานะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูการจองนะคะ เมื่อเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ ให้ไปคลิกตรงที่ลูกศรมือชี้นี้นะคะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอนี้อ่านเงื่อนไขสักนิดค่ะ กดถัดไปก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้เลือกบุคคลธรรมดา บันทึกเลขบัตรประชาชนของผู้ที่จะซื้อค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอนี้ซึ่งจะแสดงวงเงินสิทธิ์ที่เราจะสามารถจองได้นะคะ สิทธิ์สำหรับลูกค้าที่มีอาชีพเกษตรกรจองได้ไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อคนนะคะ ส่วนลูกค้าที่ถือสลากชุดเกษตรมั่นคงเดิมนะคะ จะจองได้ไม่เกินวงเงินฝากเดิมและไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทต่อคนนะคะ อย่างตัวอย่างคนนี้เขาจะมีสิทธิ์จองแค่ สองพัน บาท เขาไม่สามารถจะจองได้ ห้าแสน บาท เพราะว่าเขาไม่ได้มีอาชีพเป็นเกษตรกรค่ะ กดถัดไปก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้ แสดงว่าเราได้ทำการจองสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ออกจากเว็บไซต์นี้นะคะ ไปเข้า ธกส A Mobile หรือว่า ธกส A Mobile Plus นะคะ เพื่อที่จะทำการยืนยันการฝากให้เสร็จสิ้นนะคะ